สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้จะพาทุกคนมาจับแมงดากันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นค่ะ แล้วก็มาตั้งเสาแมงดาอยู่ตรงนาของพ่อปู่นะคะ พ่อปู่กำลังติดตั้งหลอดไฟค่ะ หลอดไฟตรงนี้จะเป็นหลอดไฟสีม่วงนะคะ ทุกคน เสาที่ปักไว้ก็ทำด้วยเหล็กค่ะ ก็จะมีหลายขั้นตอนอยู่นะคะ เกี่ยวกับการติดตั้งไฟ ซึ่งเนตรเองก็ทำไม่เป็นนะ เพราะว่าทุกปีพ่อปู่จะเป็นคนติดตั้งให้ หลักๆก็จะมีหลอดไฟ แบตเตอรี่ แล้วก็แผงแปลงไฟ ซึ่งชุดนี้ก็รวมๆแล้วประมาณ ห้าพัน ได้มั้งมูลค่า อุปกรณ์ทั้งหมดนี้พ่อปู่ก็สะสมมาหลายปีแล้วล่ะ ถ้าใครคิดจะมาจับแมงดาก็ลงทุนไม่ใช่น้อยๆนะ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะลงทุนเริ่มตั้งแต่ชุดเดียว พอปีต่อไปค่อยเพิ่มไปเรื่อยๆ ถ้าปีไหนที่ได้แมงดาเยอะ ปีนั้นก็จะได้ทุนคืน พอต่อไฟเสร็จก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เหมือนกับไฟในงานวัดไหมทุกคน คืนนี้ทดลองแค่สามหลอดค่ะ เพราะว่ามีเวลาจับแค่ชั่วโมงกว่าๆ เดี๋ยวดวงจันทร์ก็ขึ้นแล้ว ถ้าดวงจันทร์ขึ้นแล้วท้องฟ้าสว่างอ่ะ แมงดาจะไม่ลงนะ แต่ก็แปลกอีกนั่นแหละ แมงดาไม่ชอบแสงดวงจันทร์ แต่ชอบแสงสีม่วง ลมแรงไปก็ไม่ออก อากาศเย็นมากก็ไม่ออก วันไหนที่มีอากาศอบอ้าวมากๆ วันนั้นแหละแมงดาจะออก ตอนนี้กำลังจะส่องดูค่ะว่ามีแมงดาตกบ้างไหม จริงๆวันนี้อากาศดีนะ อบอ้าวนิดๆ แต่ว่าเวลาที่จับน่ะมันมีน้อย ไม่มีสักตัวเลย มีแต่แมงตับเต่า แต่ก็ไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งรอฟังสักพักนึงก่อนแล้วค่อยมาดูอีกทีนึงนะคะ ถ้าแมงดามาจะฟังไม่ยากเลยทุกคน ถ้าเกิดว่ามันบินชนต้นไม้อะมันจะได้ยินเสียงพรึดเหมือนชนต้นไม้นี่แหละ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชนต้นไม้มันเสียงมันจะแบบว่าตุ๊บเลยเหมือนมันตกลงพื้นดินน่ะ ด้วยความที่มันเป็นแมลงตัวใหญ่อะ เวลามันบินอะปีกมันจะเสียงดังมากๆ ชุดพร้อมมากเลยทุกคน ไม่มีแมงดาก็จับแมงตับเต่านี่แหละ อ้าวหาย นี่ไงได้สองตัว อืม โอ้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 ย
ระวังแมงเด้อนี่
ทุกคนเห็นหลอดไฟไหม หลอดไฟวงกลมๆเล็กๆที่อยู่ไกลๆนู้นนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นหลอดไฟไหม อันนี้คือที่เขาตั้งไฟจับแมงดากันนะ ก็จะอยู่รอบตัวเราเนี่ยเต็มไปหมดเลย เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง อันนี้เน้นหมุนรอบตัวนะ เนี่ยค่ะ ทางนี้ก็มีหลายหลอดอยู่ แต่ในกล้องมองไม่เห็นน่ะ ในกล้องมองไม่เห็นเลย เห็นไหมหลอดเนี่ยเนี่ยน่ะหลอดไฟฉายอะไฟฉาย ไฟฉายของเขา แล้วก็หลอดไฟของเขา ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะเหมือนงานวัดเลยทุกคน แต่ว่ามันจะอยู่ไกลๆ เก็บแล้วค่ะ กลับบ้านแล้ววันนี้ เงียบกริบเลย ไม่ได้หาง่ายๆนะ แมงดาเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ารอลุ้นดูนะคะว่าจะมีใครมาส่งเราไหม แต่ทางนี้ไม่ได้เลยค่ะ ขึ้นแล้วเห็นไหมเนาะดวงจันทร์ ไหน
นั่นน่ะ
เห็นไหมเห็นอยู่เนาะโอ้ ดวงจันทร์ขึ้นแล้วเก็บของดีกว่าค่ะ กลับบ้านกันนะคะ บ๊ายบาย